อัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับเป็นดาบ rare limited นะครับชื่อว่า Anime Sword นั่นเองนะครับนี่ครับเป็นดาบใหม่ล่าสุดเลยบอกเลยว่าสีโคตรสวยแต่ว่าตอนนี้เนี่ย โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่แล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง BreeS Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เนี่ยเราอยู่ในส่วนเกม Roblox Map Blade Ball นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ตามปกคลิปเลยนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตอัปเดตนะครับดาบแรนั่นเองนะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับเมื่อกี้เลยนะครับพี่ก็เพิ่งเข้าดูเนาะหลายคนน้องๆหลายคนเนี่ยทักบอกพี่นะครับว่าดาบแรนะครับหรือว่าดาบใหม่เนี่ยอัปเดตมาแล้วนะครับพี่งงว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่จะเคียวเข้าอ่าก่อนที่เคียวจะอัปเดตเข้ามาก็คือแอดมินต้องอัปเดตในใน Discord ก่อนนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยอยู่ดีๆก็หลุดเข้ามานะครับจะเป็นดาบแบบไหนจะเป็นยังไงนะครับก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้รับของฟรีในส่วนการเข้ากลุ่มตรงนี้นะครับพี่สอนไปแล้วในช่องนะสามารถกดเข้าไปดูในช่องได้เลยนะครับพอเราทำภารกิจเข้ากลุ่มเรียบร้อยเนี่ยมันจะเด้งมาแบบนี้เห็นไหมถ้าเราเข้ากลุ่มเรียบร้อยมันจะเด้งเขียวมาแบบนี้เลยแปลว่ารหัสนี้เนี่ยพี่เข้ากลุ่มไว้เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเข้ากลุ่มเสร็จก็มากดรับตรงนี้ได้เลยนะครับก็จะได้รับเหรียญ coin ฟรีๆนั่นเองนะครับใครที่อยากได้นะครับคลิปสอนพี่ทำคลิปสอนไว้ในคลิปละเรียบร้อยละครับทีนี้มาเรามาดูกันดีกว่านะครับแต่ก่อนจะไปดูกันเนี่ยนะครับนี่ครับเห็นพี่เล่นรหัสนี้ไหมนี่ครับเป็นดาบไฟนะเป็น เอาง่ายๆเป็นดาบแรแล้วกันนะเพราะว่าดาบตัวนี้เนี่ยก่อนหน้านี้มันมีกิจกรรมนะเป็นเป็นแพ็คสองเก้าเก้าเนาะแล้วก็มีดาบเขียวแพ็ค เจ็ดเก้าเก้านะครับที่เปิดขายแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาไม่เปิดขายแล้วนะครับก็คือจะอยู่ทางด้านของตรงตรงไหนเอ่ยตรงตรงตรง skill ตรงนี้หรือเปล่ามันจะอยู่ตรงเนี้ยประมาณนี้แหละ นะทีนี้ถ้าเรากดเข้าไปแล้วมันจะมีให้ซื้อนะเป็นแพ็กเกจเนาะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็คือหมดไปแล้วเรียบร้อยแต่ว่าใครที่กำลังตามหาหรือว่าอยากได้มาตามพี่ไปดูเดี๋ยวพี่จะสอนวิธีการซื้อดาบไฟดาบเขียวนะตอนนี้มีในเว็บ Red Shop นะครับไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้ก็เข้ามาในส่วนเว็บ Red Shop เป็นที่เรียบร้อยนะครับหน้าตาเว็บเป็นแบบนี้เลยเข้ามากดสมัครสมาชิกเข้าสู่ระบบอะไรเรียบร้อยนะครับจากนั้นเลื่อนลงมาก็จะเจอคำว่านะครับ Roblox Blade Ball นั่นเองกดเข้าไปเลยนะครับก็จะมีหลากหลายเลยนะไม่ว่าจะเป็นไก่ดาบเขียวดาบไฟนะครับดาบแรซีซั่นที่ห้าก็มีนะแล้วก็ซีซั่นที่หกก็มีนะครับดาบแรเนี่ยก็คือเราสามารถซื้อได้เลยแถม Robux สามสิบ Robux ฟรีๆนะครับตามมาด้วยไก่เงิน หนึ่งหมื่น เหรียญ coin นะครับนี่ครับก็คือการันตีได้ หนึ่งหมื่น เหรียญ coin แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใครอยากได้อันไหนสามารถมาซื้อได้เลยครับตอนนี้ในสต็อกแน่นๆครับในสต็อกแน่นๆหมดแล้วหมดเลยนะยิ่งดาบเขียวดาบไฟเนี่ยหมดโคตรไวเลยใครอยากได้นะครับกดเข้าเว็บ Red Shop มาได้เลยนะครับหรือว่าใครที่เล่น map Blox Fruits อยู่อยากได้ไก่ตัน map Blox Fruits ก็มีขายเหมือนกันครับนี่ครับในสต็อก สองพัน สองพันเจ็ด ไอ ดี เลยนะสำหรับ ไอ ดี ไก่ตัน ยี่สิบเก้า บาทได้รหัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเว็บนี้ไม่มีสุ่มนะไม่มีเกลือนะครับสุ่มแค่ของในตัวเท่านั้นก็คือถ้าเราซื้อรหัสเนี่ยก็คือได้รหัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็จะมีไก่ตันเผ่า วี สี่ tier หนึ่ง tier สิบมีครบทุกระบบเต็ม เต็มทุกอย่างเลยนะครับนี่ครับในสต็อกแน่นๆครับนะครับไม่มีแค่เผ่ากูลเท่านั้นนะเพราะว่ามันทำยากเนาะแต่ว่าเผ่าอื่นมีครบครับ tier สิบ tier หนึ่งมีหมดนะครับใครอยากได้ลิงก์เว็บเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับทีนี้มาเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับแล้วก็เออพี่ลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะสำหรับใครที่ได้ Robux ฟรีๆเหมือนเดิมนะครับคอมเมนต์ชื่อเล่นบวกแฮชแท็ก BreeS Channel ไว้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มแจกฟรีๆในคลิปหน้านั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูดาบกันดีกว่านะครับดาบจะอยู่ตรงที่ skill ตรงนี้นะครับ skin skill ตรงนี้เลยนะครับกดเข้าไปเลยนะครับอย่างแรกนะพี่พามาเช็คตรงนี้ก่อนนะครับอันแรกก็จะมีอันนี้ที่อัปเดตเข้ามาใหม่เนาะราคา สามพัน เหรียญนะครับราคา สามพัน เหรียญตรงนี้ <coughs> เห็นไหม สามพัน เหรียญตรงนี้เนี่ยก็คือ ใช้เหรียญ coin ซื้อได้เลยนะครับใช้เหรียญ coin ซื้อได้ฟรีๆเลยสำหรับ skill แรปเปอร์นะครับความสามารถพิเศษเนาะนะครับก็คือถ้าเรายิ่งฆ่าศัตรูอ่ายังไง <coughs> ครบห้าคน เมื่อไหร่นะครับเราจะเพิ่ม การเคลื่อนที่เร็วขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับ skill แรปเปอร์เนาะก็ถือว่าโกงเหมือนกันนะครับแล้วก็มีอะไรอีกที่เข้ามาใหม่น่าจะมีอันเดียวนี่อันนี้นะครับผมแล้วก็จะเป็นทางด้านของดาบทีนี้เดี๋ยวพี่จะพามาดูดาบตั้งแต่แรกแล้วกันนะครับดาบตั้งแต่แรกอันนี้เป็นดาบใหม่นะนี่ครับดาบใหม่ที่อัปเดตเข้ามาเนาะแล้วก็อันนี้อันนี้เก่านะนะครับ <coughs> epic ปึ๊บได้ไหมเฮ้ยได้ว่ะ ปึ๊บนี่ไงโอ้โหอย่างเท่นะครับแต่ว่าพี่ พี่ว่าสู้ดาบไฟไม่ได้ว่ะดาบไฟเท่กว่านี่ครับเออดาบไฟนี่ครับเป็นไงเอฟเฟกต์อย่างแจ่มนะครับบอกเลยว่าเอฟเฟกต์อย่างแจ่มนะครับทีนี้ <coughs> เดี๋ยวจะพามาดูดาบใหม่อันต่อไปนะครับดาบใหม่อันต่อไปก็จะเป็นอันไหนเอ่ยอันนี้ นี่ครับแล้วก็จะมีอันนี้นี่นะครับดาบพวกนี้เนี่ยเราสามารถหาได้ยังไงนะครับก็คือง่ายๆนะครับเราสามารถมาสุ่มตรงนี้ได้นะครับตู้สุ่มตรงนี้เห็นไหมโอ้โหของพี่ฟรีสองครั้งเลยนะนี่ครับสุ่มฟรีไปก่อนแล้วกันนะครับดูซิว่าพี่จะได้หรือเปล่านะอ่าสามารถกด skip ได้นะครับเห็นไหมเขาอัปเดตมาใหม่นะสามารถกด skip ได้นะครับใครที่ไม่อยากรอแล้วเดี๋ยวพี่กดให้ดูนะปุ๊บกด skip ปุ๊บนะครับมันจะเด้งมาเลยเอาไม่ใช่ <laughs> พูดผิดพูดผิด skip เหมือนการซื้ออะไรสักอย่างหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูตรงนี้ก่อนอ่าตรงนี้แล้วก็มาที่ Roblox นะครับอ๋อนี่ไงตรงนี้ตรงนี้หนึ่งร้อย Robux อ๋อ โอเคทีนี้เดี๋ยวพี่จะสุ่มใช้ใช้เหรียญ coin ละไป ปึ๊บมาดูซิว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมมา ว่าจะโอ้โหอือหือเหลือนิดนึง ได้อะไรมาก็ไม่รู้ มาขออีกสักหน่อยมาขออีกสักสองครั้งสุดท้ายดูซิว่าพี่เนี่ยจะได้หรือเปล่านะดูซิว่าพี่จะได้หรือเปล่าโอ้โหโหโห ดาบอะไรครับเนี่ยขอบเทาไม่ค่อยตึงนะขอบเทานะ มาดูรอบนี้ซิว่าพี่จะได้ขอบอะไรโอ้ขอบเทาอีกแล้ว ขอบเทาออกโคตรบ่อยเลยครับบอกเลยว่าขอบเทาออกโคตรบ่อยนะมาไปเรื่อยๆครับอยากได้ขอบน้ำเงิน อยากได้ขอบเหลืองอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเอาอีกแล้วดาบนี้ออกโคตรบ่อยเลยไอไอแตงโมเนี่ยนะครับ มาเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะ ดูซิว่าจะได้หรือเปล่านะครับโอ้โหดาบเนี่ยเห็นไหมมันเป็นดาบฟรีนะเมื่อกี้เลื่อนผ่านเมื่อกี้นะครับใครที่ดูไม่ทันสามารถกอกลับดูได้นะดาบเมื่อกี้เป็นอันนี้เดี๋ยวพี่ให้ดูนี่เป็นอันนี้เลยเมื่อกี้เห็นไหมพี่สุ่มไม่ได้เฉยแล้วก็อันนี้ก็เป็นอันใหม่เหมือนกันนะครับนี่ครับใครอยากได้ลองมาสุ่มกันดูเผื่อน้องดวงดีนะครับก็จะได้ไปนั่นเองนะครับทีนี้ เดี๋ยวพี่จะพามาดูหูดาบอะไรบ้างวะเนี่ย ขอบเขียวขอบเขียวนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยเดี๋ยวพี่จะไล่ไปทีละอย่างนะสำหรับดาบ limited นะอันนี้เป็นไหนไหนซีซั่นที่หนึ่งอยู่ไหนวะ อันนี้ซีซั่นที่หนึ่งนะอันนี้คือดาบซีซั่นที่หนึ่งครับนี่ ดาบ rare ซีซั่นที่หนึ่งก็เขียนว่า limited นะแล้วก็ซีซั่นที่สองเป็นอันนี้นี่ครับ ซีซั่นที่สามเป็นเคียวนะเคียวเขียวนะครับแล้วก็ซีซั่นที่สี่เนี่ยจะเป็นอันนี้ นะครับดาบเล่มนี้เอฟเฟกต์โคตรอลังการนะเนี่ยนะครับสีฟ้านะแล้วก็ตามมาด้วยซีซั่นที่ห้านะครับซีซั่นที่ห้าเนี่ยมีในเว็บเลสช็อปด้วยนะใครที่อยากได้สามารถไปซื้อได้เลยแถม Robux สามสิบ Robux นะแล้วก็อันปัจจุบันเป็นอันนี้ครับเป็นเคียวนะครับในส่วนกิจกรรมวันฮาโลวีนนะครับเป็นดาบ limited ซีซั่นที่หกนั่นเองนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ย มันหลุดอันนี้ออกมาครับนี่ครับอัปเดตล่าสุดอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับเป็นดาบ rare limited นะครับชื่อว่า Anime Sword นั่นเองนะครับนี่ครับเป็นดาบใหม่ล่าสุดเลยบอกเลยว่าสีโคตรสวยแต่ว่าตอนนี้เนี่ย ยังไม่อัปเดตเข้ามาในตัวเกมนะเพราะว่าต้องรออัปเดตอ่าอัปเดตหลักเนาะนะครับแอดมินก็ยังไม่อัปเดตเหมือนกันแต่ว่าดาบเนี่ยเข้ามาในส่วนตรงนี้เรียบร้อยละนี่ครับ ไม่เชื่อพวกเองลองเข้าดูนะมีเหมือนพี่แน่นอนนะครับแล้วก็มันตรงนี้เห็นไหมยังเป็นเคียวอยู่นะตอนนี้ยังเป็นเคียวอยู่นะครับเป็นเคียวซีซั่นที่ซีซั่นที่หกเนาะแต่ว่าดาบตัวนี้เนี่ยเป็นซีซั่นที่เจ็ดนะนี่ครับ แต่ว่ายังไม่ขึ้นนะหรือว่ามันจะเป็นกิจกรรมวันฮาโลวีนวะพี่ไม่แน่ใจนะแต่ว่าเป็นของ limited ไงแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ขึ้นไงเห็นนะมันยังไม่ขึ้นว่าซีซั่นที่เจ็ดนะครับเห็นไหม เพราะว่าปกติมันจะขึ้นซีซั่นแบบนี้หรือว่าอาจจะเป็นเพราะดาบตัวนี้ยังไม่เข้ามาในตัวเกมนะครับก็เลยยังไม่ขึ้นว่าซีซั่นที่เจ็ดนั่นเองนะครับอันนี้ก็ ต้องรอดูนะครับต้องรอดูนะครับใครที่มีดาบตัวนี้เข้ามาในตัวเกมแล้วคอมเมนต์บอกพี่หน่อยละกันเนาะพี่จะได้รู้ว่าพี่เป็นคนเดียวหรือเปล่าว่าหรือว่าน้องๆเนี่ยก็มีดาบแรเหมือนกันนะครับโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ประมาณนี้แหละนะครับใครที่อยากได้ Robux ฟรีก็อย่าลืมคอมเมนต์ชื่อเล่นบวก แฮชแท็ก BreeS Channel ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ